สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการจัดตู้เสื้อผ้ากันค่ะ จุดประสงค์ 1. นักเรียนสามารถอธิบายกระบวนการจัดตู้เสื้อผ้าได้ 2. นักเรียนสามารถเขียนแผนภาพแสดงกระบวนการจัดตู้เสื้อผ้าได้ 3. นักเรียนเห็นประโยชน์ของการจัดตู้เสื้อผ้า ถ้านักเรียนไม่มีตู้เสื้อผ้า นักเรียนจะมีวิธีอื่นในการจัดเก็บเสื้อผ้าได้หรือไม่ การจัดตู้เสื้อผ้าเป็นอย่างไร เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ ตู้เสื้อผ้าส่วนใหญ่ได้มีการแบ่งสัดส่วนในการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราจัดตู้เสื้อผ้าโดยแยกประเภทให้เป็นหมวดหมู่ ก็จะทำให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย และสามารถหยิบใช้ได้สะดวก การจัดตู้เสื้อผ้ามีกระบวนการทำงานดังนี้ 1. วางแผนการทำงาน ให้นักเรียนกำหนดเป้าหมายในการจัดตู้เสื้อผ้า เป้าหมายในการจัดตู้เสื้อผ้าคือ เสื้อผ้าต้องเป็นระเบียบ สะดวก และหยิบใช้ได้ง่าย หลังจากนั้นกำหนดวิธีการจัดตู้เสื้อผ้า โดยมีขั้นตอนดังนี้ ให้นักเรียนแยกประเภทเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายออกจากกัน รีดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย และใส่ไม้แขวน ส่วนเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด พับเก็บให้เรียบร้อย นำเสื้อผ้าที่พับและรีดแล้วไปจัดเก็บไว้ให้เป็นหมวดหมู่ เสื้อผ้าที่เราไม่ค่อยได้สวมใส่ ควรนำเก็บไว้ด้านในของตู้เสื้อผ้า ส่วนเสื้อผ้าที่สวมใส่บ่อยๆ ควรวางไว้ใกล้ๆ เพื่อสะดวกในการหยิบใช้ ขั้นตอนที่ 2 ปฏิบัติงานตามแผน ให้นักเรียนจัดเก็บเสื้อผ้าตามแผนที่เราวางไว้ ขั้นตอนที่ 3 ประเมินผลการทำงาน หลังจากที่เราปฏิบัติตามแผนที่เราวางไว้ ให้นักเรียนตรวจดูว่าตู้เสื้อผ้าเป็นระเบียบเรียบร้อย สะดวกต่อการหยิบใช้หรือไม่ ถ้ามีข้อบกพร่อง ให้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น การจัดตู้เสื้อผ้าอย่างถูกวิธีและเป็นประจำ จะก่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย สามารถหยิบใช้ได้สะดวก หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องการจัดตู้เสื้อผ้ากันไปแล้ว ให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการจัดตู้เสื้อผ้า และออกแบบตู้เสื้อผ้าของตนเอง ลงในใบงานที่ 5 นะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวน และทำใบงานที่ 5 ให้เรียบร้อย และพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย